คือทำการควบคุมได้เลยครับ แบบนี้ครับ สวัสดีครับ ผมนัทจาก Audiocity ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็มาอยู่กับ Allen&Heath Qu-16 เป็นมิกเซอร์ดิจิตอลที่ทุกคนรู้จักกันดี วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเข้าไปควบคุมตัวเครื่องเขาผ่าน iPad นะครับสำหรับวิธีการเนี่ยก็ง่ายๆเลยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ อุปกรณ์ที่นำมาวันนี้ก็คือจะเป็นโมเด็มเราเตอร์1เครื่อง แล้วก็จะเป็น iPad อีก 1 เครื่องครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับว่าวิธีจะเป็นยังไงครับ ครับผมอย่างแรกครับเราก็ทำการเชื่อมต่อโมเด็มกับตัวมิกเซอร์ก่อน โดยเราก็เสียบกับโมเด็มที่ช่อง Ethernet ด้านหลังของตัวโมเด็ม Wi-Fi นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งครับมาเสียบที่ช่อง Network ของ Qu-16 ครับ พอเสียบเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอกันว่าจะต้องเข้าไปตั้งค่ายังไงครับ พอเราเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เรามาที่หน้าจอครับ แล้วเราก็ไปที่ปุ่ม Setup ครับ กดเข้าไป 1 ที แล้วก็มาที่ Control นะครับ ตอนแรกเนี่ยอาจจะอยู่หน้าอื่น แต่เรามาที่หน้า Network ครับ แล้วเราก็จะเห็น IP address ต่างๆ ตรงนี้นะครับ ให้เรากด DHCP เพื่อให้ตัวเราเตอร์เนี่ยแจก IP มาที่ตัวนี้ แล้วเราก็กด Apply ได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi กับตัวโมเด็มตัวนี้ครับ โมเด็มของผมนี่ก็จะชื่อนี้นะครับ เป็นโชว์รูม พอเชื่อมต่อกับโมเด็มเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปเข้าแอปได้เลยครับ ก็จะเป็นแอปที่ชื่อว่า Qu-Pad ครับ ก็สามารถไปหาโหลดได้ที่ App Store นะครับ พอกดเข้ามานี่ครับเขาก็จะขึ้น Qu-16 ให้ตรงนี้เลย แล้วก็กด Connect ได้เลยครับ แล้วเขาก็จะขึ้นหน้าจอนี้มาแล้วครับ เหมือนหน้า Surface Mixer เลย ก็คือทำการควบคุมได้เลยครับ แบบนี้ครับ ครับผมก็จบกันไปแล้วครับสำหรับวิธีง่ายๆในการเข้าไปควบคุมการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันบน iPad ใครที่ติดปัญหาอื่นๆ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาให้นะครับ ใครถูกใจคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ครับขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ